สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ นำไอ้นี้มาให้พี่น้องเบิ่งครับผม เป็นอกเผนียด ชานเดียวครับ ก็มีลูกค้าทาง สว่างเพิ่น สั่งมาครับผม เพิ่นว่าอยากได้ใหญ่ๆครับ ว่าอยากได้กว้างจักสามสิบเซนเพิ่นว่า ก็ได้จัดให้ครับ ชานเดียวครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นเทนครับ ตัวนี้เป็นเทนกวาดล้าน ว่าจะเฮ็ดไว้แต่ใส่เองครับผม ตัวนี้ ว่าสิลองเฮ็ดไว้แต่ใส่เองลองมือครับ แต่ยังไม่เคยเฮ็ดดอกครับ เผนียดเทนกวาดล้านเฮ็ดแค่ชานเดียวครับผม ครับอีกตัวหนึ่งเพิ่นสั่งมาก็ขึ้นสิแล้วแล้วล่ะครับเดี๋ยวสิให้ชมครับผม เอากันนี่แหละครับตัวนี้ ตัวนี้กำลังสิแล้วแล้วครับ เหลือใส่ตะไคร้ครับผม เหลือใส่ตะไคร้ เหลือใส่ตะไคร้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น เสือตบตูดครับเสือตบตูดข้างเดียว ส่วนไม้ แม่มันก็เป็นไม้มงคลแน่ครับผม เป็นไม้มงคล ส่วนโค้งนี่ก็เป็นไม้ครับ ไอ้นี่ก็เป็น ลวดแข็งครับ ลวดสปริง ลวดแข็งครับผม เป็นสั่งมากก็จัดให้เพื่อนครับผม คลิปนี้ก็บ่ยาวครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกต้อนกดอกครับผมบักเสียงท่องกับทายขนครับ ฝึกนกไม้กับเจ้าปีไม้กับขัน แน่บ่ขันแน่ครับผม คือว่าละนกไม้ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเข้า กดไลค์กดแชร์ให้ กดติดตามให้นำในเด้อครับเด้อผู้สำหรับผู้เข้ามารับชมใหม่ ผู้ที่หลงทางเข้ามาก็บ่ต้องเสียใจครับผมรับชมไปน้ำกันครับสวัสดีครับ